ก็สดชื่นกันไปต่อเนื่องเลยนะครับ 6 วันติดต่อเข้าไปแล้วนะครับ สวัสดี FC หน้าช่องทุกท่านและสายนักลงทุนทุกท่านเลยละกันครับสำหรับในค่ำคืนวันเสาร์วันนี้ครับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลครับน่าสนใจมากๆนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของลีกหลักนะครับ5ลีกใหญ่กลับมาฟาดแข่งกันครบทุกลีกรวมถึงช่วงเที่ยงวันนี้ครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของน้ำในลีกออสนะครับแล้วก็ทางด้านของในลีกเจลีกครับวันนี้จัดหนักจัดเต็มนะฟุตบอลนอกกระแสนะไว้ใจครับหลังบ้านของผมได้เลยนะครับจากประสบการณ์กว่า 10 ปีนะพี่ๆท่านไหนที่สนใจแล้วกันครับอยากลองเข้าเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับในภัตตาคารมั่นคงปลอดภัยครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือแนวทางที่ชัดเจนนะครับตลอด 6 วันที่ผ่านมานะบรรยากาศในภัตตาคารก็จะประมาณนี้เลย นี่เลยนะสำหรับใครที่สนใจแล้วกันครับชุดอัลบั้ม4 อัลบั้มครับคืนเดียวเมื่อคืนนี้ครับอิ่มแป้แม่ป้อนขู่ท่านลีดยูไนเต็ดนะ 2-0 เนี่ยผมบอกเลยนะว่าสดชื่นอิ่มๆยิ่งกว่านี้ครับแต่ไม่เป็นไรครับผลประกอบการอยู่ในพื้นที่สีเขียวก็พอนะครับในทุกๆวันนี่คือความตั้งใจของผมนะครับที่ดูแลพี่ๆนะครับกว่า 5,000 ท่านนะครับในภัตตาคารนะพี่ๆท่านไหนที่สนใจแล้วกันครับและพิเศษเลยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับในการเปิดประตูภัตตาคารเข้ามานะครับรับบรรยากาศดีๆครับและเรารวมเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ระดับประเทศนะครับอยู่ในภัตตาคารนะพี่ๆท่านไหนที่สนใจแล้วกันครับ location ตัวตึงฟุตบอลนะครับง่ายนิดเดียวนะเปิดประตูภัตตาคารปัดขวาหน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์ครับจะมีคำอธิบายอยู่สำหรับช่องทาง TikTok นะครับส่วนช่องทางบ้านหลังคาสีแดงครับ ใต้คลิปวิดีโอนะครับคลิกกันเข้ามาได้เลยนะครับผมจะวางลิงก์ทางเข้าไว้ให้นะครับส่วนค่ำคืนวันนี้ครับสำหรับค่ำคืนวันเสาร์แบบนี้จัดหนักจัดเต็มครับเดี๋ยวผมจัดให้เลยละกันครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูทางด้านของนะครับในศึกลาลิก้าสเปนครับเป็นคู่แรกประจำค่ำคืนวันนี้เวลา 3 ทุ่ม 15นะเป็นคู่ระหว่างในด้านของจ่าฝูงของตารางอย่างเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะที่จะเปิดรังรับการมาเยือนของด้านเซลตาบิโกอันดับ7นะคู่นี้เนี่ยนะในเรื่องของแรงจูงใจโมเมนตัม บาร์เซโลนานะครับต้องมีการ rotation นักเตะแน่นอนครับเพื่อที่จะเก็บตัวไปทางด้านของในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศครับก็ถือว่าวันนี้ครับถ้าเอาภาพรวมในเกมลีกแล้วนะเรื่องแรงจูงใจโมเมนตัมตอนนี้เนี่ยบาร์เซโลนามีโอกาสที่คว้าแชมป์มากที่สุดนะในศึกลาลิกาสเปนห่างจากเรอัลมาดริดอยู่ 4 คะแนนนะด้วยผลงานครับตลอด 31 นัดที่ผ่านมาเก็บชัยชนะไป 22 เสมอไหนเสมอกันไป 4 แพ้ไป 5 สิ่งที่น่าสนใจเลยคือเกมรุกของบาร์เซโลนานะภายใต้การคุมทีมของฮันซี่ฟลิก นะถือว่านะน่ากลัวมากๆในซีซั่นนี้ตลอด 31 นัด ค่าเฉลี่ยในการทำประตูเนี่ยนะครับต้องบอกเลยเกือบ 3 ประตูต่อ 1 เกมนะสำหรับทางด้านของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาส่วนเกมลีกล่าสุดครับบาร์เซโลนานะก็ถือว่าทำผลงานได้ดีครับบุกอัดเรกาเนสนะครับไปได้ถึง 1 ประตูศูนย์สามารถเก็บ 3 คะแนนมาได้สำเร็จครับวันนี้ครับในเรื่องของนะครับความพร้อมนะครับในถิ่นทางด้านของโอลิมปิกครับหลุยส์คอมปานีนะครับทางด้านของฮันซี่ฟลิกเนี่ยน่าจะทัพเต็มระบบเหมือนกันวันนี้นะครับน่าจะคว้า 3 คะแนนต่อหน้าแฟนบอลนะไม่ว่าจะเป็นแฟรงกี้เดยองนะครับทางด้านของรามินยามาลนะเฟอร์มินโลเปสแล้วก็ทางด้านของราฟินยาหน้าเป้าเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะที่จะลงเป็นแกนหลักครับจะพบกันทางด้านของผู้มาเยือนอย่างเซลตาบีโกอันดับ 7 ของลีกนั่นเองครับก็ถือว่าผลงานในลีกครับล่าสุดโดนหักปากกาเซียนครับผลงานไม่ค่อยดีครับเปิดรังแพ้คาบ้านให้กับทีมท้ายตารางอย่างเอสปันยอนไปแบบขาดลอยครับถึง2-0นะวันนี้ครับทางด้านของเซลตาบีโก สถานการณ์ในเกมลีกนะตอนนี้ครับอยู่อันดับที่ 7 มีอยู่แค่ 43 คะแนนครับพื้นที่การลุ้นตำแหน่งนะครับไปลุยในเวทียุโรปนะค่อนข้างน้อยเปอร์เซ็นต์น้อยมากนะที่จะได้ไป นะส่วนในด้านของผลประกอบการเนี่ยนะครับเซลตาบิโก้ในฤดูกาลนี้ครับต้องบอกเลยครับว่าทำผลประกอบการได้ดีนะจาก 31 นั้นเนี่ยทำรายได้สุทธิไปถึง 13 นัดเลยทีเดียวครับแล้วก็เซลตาบิโก้นะครับในเกมนัดแรกสามารถเปิดรังยันทางด้านของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับไปแบบสุดมันถึง2-2นะแต่สิ่งที่น่าสนใจเลยวันนี้ครับทางด้านเซลตาบิโก้สภาพความพร้อมเต็มร้อยเลยครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของปาโบดูรานกอนซาเลสแล้วก็อูโก้ครับโซเตโลนั่นเองที่ยืนเป็น3ประสานแนวรุกครับแต่วันนี้ครับผมเชื่อว่า ด้วยแรงจูงใจและความมั่นใจของบาร์เซโลนานะวันนี้อาจจะมีการ rotation นักเตะแต่ผมบอกเลยครับว่าทางด้านของสื่อต่างประเทศหยิบยกกระแสต่างประเทศเนี่ยไหลเอียงครับหน้าเสือนะทุกสำนักนะมองว่าบาร์เซโลนานะครับวันนี้จะปิดประตูแพ้ครับและมีโอกาสที่จะเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูครับถึงมันเป็นอย่างนี้เนี่ยผมบอกเลยนะด้วยแนวต้านสื่อนะมันไหลเอียงบาร์เซโลนาแบบนี้นะจากประสบการณ์ของผมนะผมบอกเลยครับว่ากระแสแบบนี้ครับโคตรน่าลุยครับทางด้านของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับค่ำคืนวันนี้ครับจะเปิดรังอัดทางด้านของเซลตาบิโก้ได้ขาดลอยเกิน1ประตูและอาจจะมากกว่า2ประตูครับวัดใจครับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับจะไม่ทำให้พี่ๆนะสายนักลงทุนผิดหวังอย่างแน่นอนนะและนี่ก็คือฟุตบอลมันประจำหน้าช่องประจำค่ำคืนวันนี้ครับส่วนพี่ท่านไหนที่สนใจแล้วกันนะครับอยากลองเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันอย่าลืมแล้วกันปัดขวาหน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์จะมีคำอธิบายอยู่แล้วก็ช่องทางบ้านหลังคาสีแดงครับใต้คลิปวิดีโอนะจะมีลิงก์ทางเข้าไว้ให้นะส่วนค่ำคืนวันนี้นะครับเดี๋ยวเราเจอกันหน้าไลฟ์ 18 นาฬิกานะขอให้ทุกคนครับเฮงๆปังๆทุกท่านอย่าลืมกดติดตามหน้าช่องทุกแพลตฟอร์มนะครับและเจอกันหน้าไลฟ์สวัสดีครับ